ป ห้า ครั้งที่แล้วครูให้ใบงานไว้ใช่ไหมคะ อ่ะเปิดไมค์ตอบ ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ โชว์ใบงานให้ครูดูหน่อย สุภกิจ สุภกิจจะโชว์ใบงานเหรอ เนี่ยครูมอสจะเขียนคะแนนแล้วเนี่ย ตื่นยังแฝด แฝดยังอยู่ในที่นอนอยู่เลย เดี๋ยวครูมอสไปปิด โชว์งาน แหม อันนี้ของใครเนี่ย ของพี่หรือของน้อง หืม อันนี้ของใคร
ของกิจ
ของกิจ กิจคือพี่หรือน้อง หืม
น้อง น้องครับ น้องครับ
น้อง อ่ะแล้วพี่แล้วของพี่ล่ะ
ยังไม่เสร็จครู
อ๋อยังไม่เสร็จแล้วทำไมไม่ช่วยกัน ห้ามลอกกันนะ
ค่ะ
ครับ อ่ะ มีใบงานที่หนึ่งที่ครูสั่งไปใช่ไหมคะ จำได้หรือเปล่า เหมือนครูมอสสั่งงาน อันนี้ไว้ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมดูทุกคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วหนูทำหรือยังลูก อืม ทำหรือยัง
นั่นไหนนั่น
คราวที่แล้วครูว่าครูเฉลยไปด้วยเลยให้ทำไปพร้อมๆกันใช่เปล่า
ใช่
ทำหรือยังทำหรือยัง ทำแล้วเดี๋ยว
จะปนมาด้วย
เดี๋ยวเอารวบรวมไว้แล้วเดี๋ยวครูมอสจะไปตรวจตอนเราไปเจอกันตามปกติที่โรงเรียน
ไม่
นะคะอันนี้ถือว่าเป็นใบงานที่หนึ่งนะพอดีว่าครูรีบแล้วครูก็เลยไม่ได้เขียนไว้ว่ามันเป็นใบงานที่เท่าไหร่แต่ครูเขียนสัปดาห์ไว้เห็นไหมสัปดาห์ที่หนึ่ง
เดี๋ยวถ้าเรา
นะอ่ะทีนี้เราต่อด้วยสัปดาห์ที่สองต้องทบทวนไหมเนี่ย ทำทบทวนเรื่องการวาดภาพนิดหนึ่งเริ่มต้นในการวาดภาพ
ไป ก็
นะเริ่มต้นในการวาดภาพครูมอสก็จะให้ร่างภาพก่อน ใช่ไหมคะร่างภาพด้วยดินสอเบาๆก่อน แล้วก็ตามไปด้วยรายละเอียดและตกแต่งสีนะทีนี้
โอ้
ทีนี้ เดี๋ยวจะมีใบงานที่สอง นะเป็นสัปดาห์ที่สองและที่สาม
ไหน
อ่ะสัปดาห์ที่สองและที่สามครูบอกแล้วว่าให้วาดอะไร ลองอ่านสิ อ่านสิ
วาดภาพสวยๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ให้นักเรียนวาดภาพ
ดอกไม้โดยการ
สวนดอกไม
จัด
้โดยการจัดจังหวะและตำแหน่งนะคะให้เกิดจุดสนใจให้เกิดความสมดุลเกิดความกลมกลืนมีเป็นเอ่อมี ความเป็นเอกภาพนะคะทำใส่สมุดวาดเขียน นะแล้วก็ระบายด้วยสีจริงๆนักเรียนสามารถระบายสีชอล์กก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นดินสอสีก็ได้ นะเนื่องจากว่า เมื่อตอนเทอมที่แล้ว เราได้แจกสีชอล์กใช่ไหม ตอนนักเรียนอยู่ป สี่ ใช่หรือเปล่าครู ครูคลับคลายคลับคลา เปิดไมค์ตอบได้นะคะ
ใช่
ได้ได้แจกสีชอล์กใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแล้วยังยังอยู่ไหมสีชอล์ก
เอ๊ะบอกว่ามีสีบ้าน
ยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่
ยังอยู่มันยังไม่ตายใช่ไหม
อยู่เหลือสีกล่อง อยู่เหมือนปีก่อน
อ่ะ นักเรียนสามารถใช้สีชอล์กก็ได้หรือสีไม้ก็ได้นะเอาเรียกสั้นๆสีไม้นะคะให้ใช้สองสีนี้ระบายสีทีนี้
ปีก่อน
นักเรียนมาดูการจัดภาพครูเอาตัวอย่างภาพให้ดูแต่มันเป็นภาพถ่ายนะคะมันเป็นภาพถ่าย อ่ะนักเรียนอาจจะวาดลักษณะ ให้มันเกิดความสมดุลหรือจุดสนใจในลักษณะแบบนี้ นะในลักษณะแบบนี้อ่ะนักเรียนดูภาพแรก ภาพแรกเนี่ย นะอ่ะเวลาเราแบ่งครึ่งของภาพเราจะเห็นว่าสองข้างเนี่ยมันจะมีกังหันใช่ไหม อย่างละอันแล้วก็มีกังหันตรงกลางอันหนึ่ง นะอย่างเงี้ยคือน้ำหนักมันจะทิ้งน้ำหนักไปทั้งสองข้างเนี่ยเท่าๆกันพอๆกัน นะมีสวนดอกไม้ก็คือเขาแบ่งเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกการจัดจังหวะเนี่ยไอการที่เป็นสีสีแยกออกมาเนี่ยเขาเรียกการจัดจังหวะ อ่ะ เป็นปากกาสิ เนี่ยนักเรียนมองเห็นเปล่า เนี่ยตรงนี้เขาเรียกการจัดจังหวะที่มันมีความแบ่งกันแบบสม่ำเสมออะนะคะมันก็เอามาใช้กับการถ่ายภาพได้เนี่ยสวยงาม เห็นไหมเป็นการจัดจังหวะจังหวะที่มันเท่าเท่าเท่ากันเวลาเขาเรียงดอกไม้อะนะอันนี้เป็นของจริงนะคะเขามาจัดเรียงเขามาปลูกแบบเนี้ยจริงๆนะ อ่ะต่อมา ไป รูปนี้ก่อน รูปนี้เหมือนกันเป็นการจัดจังหวะของดอกไม้นักเรียนเห็นเห็นดอกไม้ไหมเนี่ย อ่ะดอกไม้พวกนี้มันก็ เป็นดอกเล็กๆนั่นแหละแต่ว่ามันทำไม เห็นไหม เล็กๆเท่าๆกันแสดงว่าเขาปลูกไล่เลี่ยกันแหละมันไม่ได้ ไม่ได้แบบปลูกคนละทีสองทีดอกมันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมเนี่ยพวกนี้ก็คือ เวลาเขามา เวลาเขามาจัดวางคือเขาเขาไม่ได้ออกแบบไว้ตั้งแต่แรกหรอกแต่คือเขามาโรยไว้โรยให้มันขึ้นนะในลักษณะแบบนี้หรือบางทีเขาก็เอาเลือกคัดดอกที่มันเท่าๆกันเอามาปลูกต่อในที่ใกล้ๆกันเนี่ย นะมันก็มาเรียงต่อกันเขาเรียกจัดจังหวะจัดยังไงแล้วเวลาถ่ายรูปมามันก็จะสวยเพราะมันขึ้นมาไล่ๆกัน นะคะอ่ะทีนี้จุดสนใจของภาพนี้ มันอยู่ที่กังหันด้วย เออ มากเลยเนื่องจาก สีมันตัดกับอะไรคะ มันตัดกับพื้นหลังนะสีตรงเนี้ยมันตัดกับพื้นหลังมันตัดกับสีเขียวสีฟ้ามันก็เลยทำให้กังหันมันดูมันดูเด่นขึ้น นะทำให้กังหันดูเด่นขึ้น อืม นะคะอ่ะสีขาวก็มาตัดกับสีเขียวอีกเห็นไหมดอกไม้ก็ทำไมขึ้น เด่นขึ้น นะคะอ่ะมันเด่นขึ้นเพราะดอกไม้มันเป็นสีขาว อ่ะมาลองดู ไม่ได้ให้ครูมอสดูครูมอสยืนอยู่ข้างถังขยะนะ อ่ะดูอันนี้ก็จะเป็น ดอกทานตะวันเห็นไหมจุดสนใจของภาพคือดอกใหญ่เลย ตรงกลางเลยนะคะที่เหลือมันเป็นพระรองนะ ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันคือพระเอกที่เหลือมันคือพระรองก็คือมันก็จะมีขนาดเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆมันก็เห็นได้ นะ อันเนี้ยอยู่กลางภาพเลยแต่ทีนี้พระรองมันจะอยู่ข้างๆเป็นส่วนประกอบยืนเป็นตัวประกอบอยู่ข้างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะ ทีนี้มันก็จะเด่นด้วยสีด้วยสีเหลืองก็จะไปตัดกับสีสีฟ้าของด้านหลังอีก นะมันก็เลยทำให้ภาพนี้เป็นภาพที่ดอกไม้ที่เป็นดอกทานตะวันที่มันเด่นขึ้น นะ อ่ะต่อมาภาพนี้ก็เป็นสวนดอกไม้อีกนะ เป็นสวนดอกทานตะวัน แต่อันนี้มันเป็นภาพรวม เขาไม่ได้เจาะจงเหมือนภาพแรกใช่ไหมคะ อันนี้เป็นภาพรวมคือจุดสนใจเขาไม่ได้เป็นที่ดอกไม้ละ แต่จุดสนใจมันเป็นที่ระยะ ระยะไกลๆ เนี่ยระยะไกลๆ เห็นไหมคะว่าเขาแบ่งภาพเวลาเขาถ่ายภาพแบ่งภาพเนี่ยต้นไม้สองข้างอยู่สองข้างนะคะ ทีนี้ไอ้ก้อนตรงนี้ต้นไม้ตรงนี้กับตรงเนี้ย